บางคนนะคะ ก็เป็นตอนคือคือบางคนไม่ใช่ว่าเกิดมาเป็นเลยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นกรรมพันธุ์เกิดมาแล้วเป็นเลยแล้วเป็นน้อยๆแล้วพวกนี้นะคะบางทีมันเกิดข้างใน ถ้ามันเกิดข้างในมันไม่ออกมาข้างนอกอะค่ะไม่เป็นตุ่มพุพองข้างนอกมันจะเกิดในปลายประสาทหูปลายประสาทคอปลายประสาทตามันจะทำให้สามารถ มันจะสามารถทำให้หูหนวกได้ตาบอดได้แชร์รัวๆค่ะเป็นสะพานบุญกันนะคะข้อมูลนี้ครูหามาอย่างชัดเจนแล้วนะคะพอครูคุยกับกับเพื่อนเสร็จอะค่ะเพื่อนครูก็บอกว่าให้ไปหาข้อมูลมาจาก อ่านก่อนนะ มาจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาล รามาธิบดีนะคะครูไปหาข้อมูลเลยครูเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะเชื่ออะไรใครง่ายๆไงหาข้อมูลเก็บข้อมูลเพราะว่าครูค่ะสงสารเขา แล้วครูอยากรู้มันรักษาได้ไหมครูอยากรู้ว่ามันเกิดจากการผิดปกติของฮอร์โมนส่วนไหนนะคะครูก็ไปศึกษาครูก็ไปถามผู้รู้นะคะ ครูก็รู้จักคุณหมอทั้งคุณหมอแผนไทยคุณหมอแผนปัจจุบันเนาะคุณหมอที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูก็โทรถามแล้วครูก็บอกว่ามันเป็นเคสของลูกค้าเลยอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณรู้ไหมว่า เปอร์เซ็นต์ ร้อยละห้านะคะคือหนึ่งใน สามพันห้าร้อย นะคะที่ที่มีคนเป็นแต่ร้อยละห้าของคนที่เป็นค่ะจะเป็นมะเร็ง ร้อยละห้าของคนที่เป็นโรคนี้ค่ะจะลามจะกลายเป็นมะเร็ง นะคะครูถึงขั้นแบบ โหนอกจากเป็นแล้วยังจะต้องมาเสี่ยงทำไมครูถึงหาข้อมูลนี้มาให้คุณรู้ไหมเพราะว่าครูอ่ะศึกษาลึกลงไปหนึ่งไม่มียารักษาฟังดีๆนะคะหนึ่งไม่มียารักษาเพราะมันเป็นภาวะยีนผิดปกติยีนเด่นยีนด้อยคุณเคยได้ยินเนาะ มันเป็นภาวะยีนในร่างกายผิดปกติแต่ในความเป็นจริงคุณต้องลึกเข้าไปอีกนะคะอันนี้ครูค่ะลองลึกเข้าไปเยอะๆหลายๆหลายๆศาสตร์หลายๆหมอหลายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครูมาเจออันหนึ่งที่ครูปริ้งมาก จริงๆแล้วการผิดปกติทุกอย่างอะค่ะที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำเลือดน้ำเหลืองอะค่ะมันเป็นตุ่มเฉยๆไหมไม่มันจะมีน้ำเลือดน้ำเหลืองคุณลองไปดูนะคะบางคนมีน้ำเหลืองมีน้ำเลือดออกมาพลุออกมาพองออกมามีอาการคันมีอาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นค่ะแน่นอนค่ะไม่มียารักษาเพราะมันไม่มียารักมันไม่มียาตัวไหนที่ทำไปให้ยีนเปลี่ยนรูปอะค่ะคุณเข้าใจใช่ไหม มันไม่มียาตัวไหนที่ไปรักษาตัวยีนแต่คุณอย่าลืม มนุษย์เราอะค่ะมีความเป็นอยู่อะค่ะทุกวันนี้สวยขี้เหร่เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นความดันเบาหวานไขมันปวดท้องประจำเดือนไมเกรน ไขมันพอกตับโรคตับโรคไตโรคปอดคุณรู้ไหมส่วนใหญ่มาจากน้ำในร่างกายทั้งนั้น ทุกอย่างที่ครูพูดมามาจากน้ำในร่างกายที่มีอยู่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นั่นหมายความว่าคนต่างๆเหล่านี้มีภาวะผิดปกติต้องร่วมด้วยน้ำน้ำต้องร่วมด้วยนั่นหมายความว่าน้ำในร่างกายของเขา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเสียค่ะ น้ำเลือดน้ำเหลืองถือว่าเป็นน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายนั่นหมายความว่าถ้าเขาอะค่ะต้องต้องการให้ปรับ แน่นอนมันไม่หายหรอกค่ะโรคนี้เขาบอกว่ามันเป็นกรรมพันธุ์มันเป็นพันธุกรรม มันเป็นยีนด้อยยีนเด่นในร่างกาย แต่คุณอย่าลืมนะคะเรามีน้ำถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าน้ำในร่างกายเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีทุกอย่างดีหมดนะคะ นี่เป็นสิ่งที่ครูเจาะลึกลงไปเพราะว่า เฮ้ยถ้ารักษาไม่หาย มันมีอาการมันจะดีขึ้นได้ไงมันจะดีขึ้นได้ไหมมันจะดีขึ้นได้แน่นอนค่ะ หนึ่งเขาต้องรักษาจากภายนอกร่วมด้วย ภายนอกมันเกิดจากอาการที่แน่นอนผิวหนังเซลล์มันผิดปกติมันพุมันพองออกมา แต่มันจะต้องมีตัวไหนที่ทำให้เขาไม่รับเชื้อ มันจะต้องมีตัวไหนช่วยให้เขาไม่คันคะเยอไม่เกามันจะต้องมีตัวไหนที่ไม่ทำให้เขาอะค่ะได้รับพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้ออะไรก็ตามแต่ค่ะเพราะเชื้อเหล่านี้มันเข้าทางแผลผุพอง อย่างสมมติว่าเขาโดนอากาศแล้วอากาศมีพิษอากาศมีควันรถอากาศมีพิษอยู่ในอากาศแน่นอนค่ะเขาแค่เดินออกมาปุ๊บผิวสัมผัสกับอากาศเขารับไปเต็มๆนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งที่เขาจะป้องกันได้ เขาจะต้องได้รับการรักษาจากภายนอก นะคะภายนอกของเขาจะต้องไม่ได้รับเชื้อเพิ่ม สองเขาต้องดูแลน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายของเขาค่ะ ให้ดีขึ้น เขาอาจจะไม่ได้ปกติกลับมาปกติได้แบบพวกเราเพราะ มันเป็นผลพวงของยีนของเขาเองแต่เขาสามารถ มันสามารถยุบได้ มันสามารถทำให้น้ำเลือดน้ำเหลืองดีได้มันสามารถทำให้ดีกว่าเก่าได้ซึ่งมันตรงกับเคสของ อ่าครูเอที่เอามาแบ่งปันว่ากินห้าเดือน กินสมุนไพรห้าเดือนแล้วยุบไปดูนะคะยุบเลยยุบเลยนะคะ